เอาละครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันนะฮะใน rlcraft Part นี้นั้นผมจะทำการอัปเกรดดาบมังกรของเรานะฮะ เพราะว่าเราได้ไปเอาเลือดของมังกรมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะมาอัปเกรดดาบของเรากัน โดยการใช้เลือดมังกรใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งเราจะใช้ดาบนะฮะ ดาบกับธนูของเราซึ่ง
มึงไม่ enchant ซับไซแอนใส่ดาบ
มันช่วยอะไรวะซับไซอัน
Attack have chance to explode
อ๋อ เออ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง ถ้ามีเวลเดี๋ยวจะลอง
Owner doesn't take the blast damage.
อ่า เดี๋ยวกูจะลอง เดี๋ยวกูจะลอง อ่า เรา กูกลัวตีแล้วม็อบมันกระจายหนีกูไง เรามาเริ่มที่นี่นะครับ ดาบ Dragon Saber ของเราคู่กับคู่กับ Fire Dragon Blood นะฮะ จะได้ Flame Dragon Bone Saber แล้วก็ธนูของเราเหมือนกันนะครับ ธนูก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นจะคราฟไม่ได้นะครับ จะได้ Flame นะครับ ปั๊บมา เรียบร้อย ทีนี้กูก็ได้กูได้ดาบไฟแล้วฟอง ชิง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  แต่มันมีดาบไฟหลายแบบอยู่ โยนอะไรมาให้เนี่ย อ๋อ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผม enchant ของให้ mr.j ก่อนนะฮะ เพราะว่า level building mr.j ไม่ถึง power สาม เพิ่มความแรง และ flame เพิ่มพลังไฟ วิธีซ่อมนะ มึงต้องใช้ธนูอีกอันหนึ่งเอามาซ่อม เข้าใจไหม ธนูที่ยังไม่ได้พังอะ่ะ
อ่า
แต่ถ้ามึงยิ่ง enchant เยอะ ยิ่งเสียเลเวลซ่อมเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย หาหา
เตรียมตัวเตรียมใจโยนให้มึงซ่อม
ไม่หาหานั้นน่ะ mending mending จะช่วยเอา อี เอ็กซ์ พี ของเราไปซ่อมอัตโนมัติอะไรเงี้ย
คืออะไร
ไอ enchant ที่ชื่อว่า mending อ่ะ เอาไปว่ามันดี
เอ้า
fire fire arrow กูมัน อุ้ยฟ้อง พอกู craft ใหม่มึงดู มึงดู ฟ้อง
เออเห็นละ
พอกู พอกู craft ใหม่มันกลายเป็นกลายเป็นอันเดียวอะไม่ใช่มาดูดิ เนี่ย ที่ที่กู enchant ไปอะหายหมดเลย
อ้าวทำไมหายอะ
มันกลายเป็นธนูไฟธรรมดา กูไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย กูคิดหนักเลย เดี๋ยวกูต้อง กูขอ enchant ก่อนแป๊บนึง ดาบกูก็กลายเป็นดาบธรรมดาวะ <laughs> กูโคตรแตกฟอง กูแตก กู กูแตกแน่นอน กูบอกเลยดาบกูกลายเป็นดาบธรรมดา กูไม่อยากจะเชื่อเลย
อ้าวทำไมอะ
มาอันนั้นไง มันกลาย <laughs> ไม่รู้กูไม่รู้ทำไมอ่ะคืออัปเกรดกูกลายเป็นดาบธรรมดาคือมันตีติดไฟอยู่แต่มันกลายเป็นดาบธรรมดา ไปไปไปทำเวลแล้วเราจะไปโอ้โหฟ้องมึงมีเขาด้วยว่ะ เฮ้ย
เขี้ยวสัตว์เขี้ยว
เออเคี่ยวเคี่ยวพูดผิด เตรียมน้ำไว้ด้วยนะจ๊ะ mr.j แต่ว่ามาดูสิ่งน่าสนใจก่อนเนี่ยกูเจอตรงนี้ นี่คือ
เซิร์ฟเหี้ยจัด
นี่คือ
วัด
หอคอยแห่งพลัง ข้างในนี่เอาเป็นฐานได้เลยนะมึงลองมาดูข้างล่างคือมันคุ้มมากมึงดูมึงลองมาดู คือมันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สร้างไว้อยู่แล้วอะ มึงดู คือมหาเศรษฐีอะที่จะอยู่ที่นี่อะ ดูดิ คือโคตรมหาเศรษฐีอะ มันไม่มีของหรอกมันเป็นแบบสร้างไว้ให้คนอยู่อะแล้วก็มีไฟดูดิดูไฟดิ โคตรเจ๋งอะ ไปไปเหอะไปเข้าดันเจี้ยนกัน กูพามาดูเพราะว่า
ไหนไฟ
ก็โคมไฟพวกเนี้ยมันต้องจุดใหม่อีกรอบนึง
อ๋อ
แต่เขามีไฟติดไว้ให้ก็ถือว่าดีมาก
แต่มึงเหรอ
ไม่ใช่แต่ข้าเจ้าแต่ ตัวอื่น มาดูเทคนิคลับนะฟอง มึงเห็นผู้พิทักษ์นี่ไหม
เห็น
ถ้าเราฆ่ามันหอคอยจะถล่มดังนั้นเราต้องดึงมันออกมาโดยการ ดูดูกูจะ
ขีบ
ไม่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 ถ้ามึงไปคีบมึงจะโดนมันตีแล้วมึงตาย มึงใช้ grappling hook grappling hook เข้าไปใกล้ๆ ดึงมันตกลงไป <laughs> มันตกลงไปแล้ว ทีนี้จอดนกเราจะลงไปเราจะลงไปปะทะแหละ เอานก dismiss นกไปได้เลยเราจะลงปะทะแล้วฟอง กูไม่มี life steal
กูกำลังจะหนาวตาย
ดังนั้น
อ้าวมี recall potion bottle enchant มึงไม่เอาของในกล่องเหรอ
กูลงมาเคลียร์ม็อบให้มึงอยู่ไหนกูเลยยังไม่ได้เอา กูต้องมาเคลียร์ม็อบข้างล่างก่อน เดี๋ยวมึงเคลียร์ของข้างบนไปนะฟองเดี๋ยวกูจะลงไปตีม็อบเรื่อยๆคือตอนนี้กูไม่มี life steal แล้วทำให้ ทำให้กูเสี่ยงที่จะตายมาก ดูเหมือนว่าโดนทำลายเละเลยแฮะ
Bookshelf เอาไหมไม่เอาหรอก
ไม่ต้องเอาหรอก bookshelf ไม่ต้อง เอาของวัตถุดิบสำคัญดีกว่า
Diamond Sword เอาไหม
เอาเอาพวกเพชรเอามา เพชรก็สำคัญ
ก็ดาบธรรมดา
ดาบธรรมดาไม่ต้องครับ แต่ถ้า enchant เอามา
Wormhole Potion Empty Anti Atlas
Atlas ไม่ต้องเอามาก็ได้ ถ้าของมันเต็มอะถ้าไม่เต็มก็เอามา
Wormhole นี่เอาใช่ไหม
อุ้ย เอ่อเอา wormhole เอา wormhole เอา พวกของหายากอะเอา อันไหนที่มึงไม่เคยเห็นนะเอามา
โอเคกูไม่เคยเห็นทุกอย่าง
เชี่ยมันกำลังทำลายหอคอยนี้ ไอ้ไอ้เชี่ยนั่น Guardian มันกำลังทำลายหอคอยตัวเองวะชั้นข้างล่างโดนทำลายเละเลย
อืม เออ
ฟ้องฟ้อง Guardian อยู่หลังมึง อย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมาระวังระวังระวังเอาเอานกบินกลับขึ้นไปกูยังไม่อยากฆ่ากาเล็บก Guardian คนนี้ เพราะว่าเราต้องเคลียร์ของออกให้หมดก่อน ที่เราจะฆ่า Guardian ได้
กูตกกูตกมาถึงล่างสุดเลย
ใช่ Guardian มันกำลังทำลายหอคอยตัวเองอยู่ เดี๋ยวกูจะรีบกลับเข้าไปเคลียร์ เดี๋ยวกูจะกลับขึ้นไปข้างบน ถ้าของข้างบนเคลียร์หมดแล้วเดี๋ยวกูจะเริ่มฆ่า golem เลย
บนสุดเคลียร์แล้ว
ตรงนี้ก็เคลียร์แล้ว เดี๋ยวนะ กูต้องชัวร์กันว่ากูเคลียร์หมดแล้วจริงๆชั้นนี้อันนี้ยังไม่ได้เคลียร์ โอเค เร็วเอามาก็ได้มา ถึงแม้อาจเราอาจจะไม่ได้สร้างรถไฟแหละ หรอก แต่เผื่อไงเผื่อเผื่อนึกอยากสร้างรถไฟ โอ๊ย
อันนี้ไม่มีเชี่ยอะไรเลย
ขึ้นไม่ได้แล้วครับพอขึ้นได้แล้ว
ข้างบนเนี่ยของดีข้างล่างของกาก
ใช่ มันจะค่อยๆกากลงเรื่อยๆ โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ เดี๋ยวกูเอาของไปเก็บใส่ Ender กูสด golem ได้แล้วตอนนี้ เพราะมังกรกูก็สดมาแล้ว แค่ golem จะไปยากอะไรฮึ ฮึ ฮึ เชี่ยติดใจแมงมุม โอ้มันสร้างใหญ่แมงมุมนี่หว่า ตัวลอยไปดี เจอเจอ ตัวที่กูอัญเชิญมาแม่งยิงลอย
เลือดมันเต็มแล้วพุทธ
เชี่ย อ๋อ มันมี Twin Life มันมียังไง Rare Webbing Battle Tower Golem of Twin Life มีสองหลอด เลื่อนมีสองหลอด
อ๋อรีเซเล็ก
เออ เลื่อนมีสองหลอด One up Webber โอ้ย หิวน้ำหิวน้ำ แม่งเรียกแกแมงมุมออกมา golem ไม่ใช่ golem ธรรมดาซะด้วย หิวน้ำจะตายอยู่แล้วหิวน้ำจะตายอยู่แล้ว ไปไหนแล้ววะ มันตีกูไม่เข้าเลยอะเพราะว่าชุดเกราะกูเยอะ ชุดเกราะกูหนา กูอัพ protection ห้ามา เอ้ยหรือสี่วะ แตก โอเค ขอกินน้ำก่อน ทีนี้ tower จะเริ่มระเบิดแล้ว มึงเจอกูแน่ ถ้ามึงบินไม่ได้มึงตาย มาลงมาสดกับพี่หน่อยเถอะน้อง มานี่มามานี่มา
ปึ๊บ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 
ดาบไฟกูโคตรเบาอ่ะ พอกูไม่ได้ enchant แล้วโคตรดาบไฟโคตรเบา
ไปใส่ล่ะ
เดี๋ยวกูเนี่ยแหละ
อ๋อเจอละ
ดาบไฟกูเบามากตอนนี้กูตีมันแทบไม่เข้าเลย ใกล้ตายละมันใกล้ตายละ ใกล้ตายละ
ทำไมมันถอยไปไกลจังวะ
มันใกล้ตายละมันใกล้ตายละ ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว มาฟ้องมา เอามือเปล่าไปคลิกขวาใส่มันเอามือเปล่าคลิกขวาใส่มัน
ไหนวะ
เนี่ยมึงจะได้สเกลมาแล้วก็คลิกขวาอีกมึงก็จะได้กระดูกมาทีนี้คลิกขวาไปเรื่อยๆเออนั่นแหละ มึงจะได้กระดูกมา เออเก็บไว้ นั่นแหละวิธีเก็บของจาก
ไม่ทำอะไรทำเกาะเหรอ
ใช่สเกลไว้ทำชุดเกราะกระดูกเอาไว้ทำอาวุธแล้วก็เครื่องใช้ต่าง
แล้วหัวเหรอ
ๆหัวเอาไว้ทำ Dragon Eye เอาไว้ตกแต่งบ้านเอาไว้ทำได้หลายอย่างอยู่ ทำคาถามังกรได้ด้วยเป็นเอาไว้คุมมังกร แต่เราต้องหาไข่มาเลี้ยงให้มันได้ก่อน
One of the subject enchantment give extra damage to all like sharpness. Attack also have chance to trigger several potion effect related to exercise and health. แต่เวลสองเองอ่ะ Subject English Subject English ดีต่อการตีพวกมอนฉลาด มีอย่างเช่นวิลเลจเจอร์หมาป่า ซอมบี้พิกแมน สโนว์โกเลม อี ที ซี
มันฉลาดเหรอซอมบี้พิกแมนเนี่ย
ไม่รู้ก็มันบอก ก็ถ้าถ้ามันฉลาดอย่างอื่นก็อาจจะฉลาด
อืม
Subject History Aside from the first extra damage, attack are stronger the more the world exists longer. In other words, a world that is played for four days in real time. <laughs>
อะไรเหรอมันบอก
ไอ้ ยิ่งอยู่มีชีวิตรอดนานยิ่งตีแรง
<laughs> แสดงว่าก็โกงได้เลยดิใช่ไหม แบบตี มังกร one shot ตีตัวเดียววันตีตื่น one shot อะไรเงี้ย ใช่ไหม subject
เออ History
เดี๋ยวอ่านดูดิยังไง subject
แต่มันบอกว่า four day in real time นะ
เออ ก็นั่นแหละ ก็คือยิ่งอยู่นานยิ่งอันเนี้ย
Giant explode Don't damage doesn't damage terrain ด้วย เฮ้ย ดีอยู่ Mathematics Additional damage based on target เอช พี อันนี้ก็ดี ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด
อือฮึ
หายากสัสกูมีแค่ subject พี อี
ไม่ ถ้ามึงจะเอาตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด มึงเอาไปใช้สำหรับ craft อาวุธเฉพาะกิจแบบ มึงจะไปสู้กับ Ender Dragon มึงก็ต้องมี
ทำไมอ่ะทำไมต้องเฉพาะกิจ
เอาถ้ามึงซอมบี้มึงเป็นมึงตีตีตามเลือด มึงก็ต้อง
มันก็ซ่อมได้ไม่ใช่เหรอวะ
สมมติ ไม่หมายถึงสมมุติว่ามึงจะมึงจะตี มึงจะตี Elder Dragon ในสิบครั้งให้มันตายเพราะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด แต่พอมันจะไปสู้กับซอมบี้มึงก็ต้องตีสิบครั้งเหมือนเดิมทั้งที่ความจริงแล้ว มึงแค่อัพ sharpness เยอะๆ มึงก็ตีมันครั้งเดียวมันก็ตายอะไรเงี้ย มึงก็ฟาร์มซอมบี้แบบ one shot เพราะฉะนั้นมันมันควรไอ้พวกนั้นน่ะควรใส่อาวุธเฉพาะกิจที่แบบเวลาจะไปเจอมอนเลือดเยอะๆอะถ้าจะไปฟาร์มก็ไม่ต้องพกไป
อ่าฮะ มีอะ lifesteal ไม่เอาแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาแต่ยังไม่ได้จะ craft ตอนเนี้ยเอาเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวกูค่อย craft เพราะว่ากูเริ่มง่วงแล้วกูอยากนอนแล้ววันเนี้ย
กูก็จะนอนแล้ว
เออค่อยไปต่อกันแล้วกัน
โอ้ยอ้าวกูนอนตั้งนานแล้วกูหาของไม่เสร็จสักทีกูแม่งนอน
เออ โอเคเจอกัน
อืม
เอาเลยครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็คงต้องขอพอเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมเริ่มง่วงมากแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าราตรีสวัสดิ์คุณนายครับ
คุ้นคุ้นเว้ย
ก็คุณคุ้นดิคุณคุ้นดิคุณคุ้นคุณคุ้นสิครับคุณคุ้นสิครับอย่าลืมเป็นร้อนในกันนะครับนะคุณคุ้นสิ
พี่เอก <laughs> เออว่าอย่างไรคุ้นคุ้น